ตอนนี้คุณธนาธรยังมีวิบากกรรมเห็นโดนคดีอาญาตามไปเนี่ยวันนี้เมื่อวานก็ออกข่าว ผมว่านี้มันยุติธรรมแล้วไม่ยุติธรรมนี่
ธนาธรเมื่อก่อนปฏิวัติ หลังปฏิวัติก็ยังไม่มีใครรู้จัก เมื่อจะมีการ เลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยโดยคณะปฏิวัติขึ้นมาคนรู้จักเขาวันนั้น แล้ววันนี้คนรู้จักธนาธรมากมากเท่าคุณชวนหลีกภัยซึ่งเข้ามา ในการเมืองตั้งแต่ปี 12 นี่เข้ามาปี
70 ปี
62 เขามาห่างกัน50 ปีแต่เขามีความนิยมเท่ากัน หรือ
มากกว่าแล้ว
สูงกว่า ได้ผู้แทนข้ามหัวไปแล้ว
ครับ
นะได้การรู้จักจากผู้คนมากกว่า คุณคิดดูที่50 ปี ที่ต่างกันแต่มีรางวัลตอนนี้คุณธนาธรอยู่ในมุมยืนที่ เหนือกว่าคุณชวนทางการเมือง ไม่ว่านับจากจำนวน คะแนนเสียงนับจากนั้นผู้แทนในสภาอะไรก็ตามแต่
ครับแต่อายุที่เหลืออยู่
เมื่อ3 ปีที่แล้วใครรู้จัก3 ปี 10 ปีโลกรู้จักไหมลุง วันนี้เธอเป็น หนึ่งในผู้หญิงที่มีอำนาจมากที่สุดใน100 คนแรกของโลก
ทั้งโลกเลยพี่
ของโลกกับ BBC ก็ตัดทั้งโลกนี่
อ๋อที่มีที่จัดนี่ใช่ใช่วันนี้ใช่มีเห็นมีใช่
แล้วในนี้มีม็อบนี้ก็ต้อง3 คนที่เป็นม็อบอยู่3 ใน 100
ในร้อยของโลกนะครับ
แล้วปีหน้าจะเพิ่มอีกกี่คนยังไม่รู้
อืม
ปีหน้าจะมีครูใหญ่อีกคนบ้าง
อืม
นะแล้วอาจจะมาย
อืม
เนี่ย
มาผมเชียร์สุดตัวเลย
ก็แล้วนี่คุณนี่ดูดิ เขาเหล่านั้นเนี่ยเพิ่งเดินมาถึงตรงนี้แต่เขามีคนรู้จักมากเท่ากับคนที่แก่ที่สุดในประเทศนี้
อืม
เขากำไรหรือขาดทุน
โอ้กำไรมหาศาล
ถูกต้อง
แต่ทำไมยังไปไล่ล่าเขาผมไม่เข้าใจทำไมต้องเอาคดีไปใส่ธนาธรผมว่าจนเรื่องว่าวันนี้ผมนี่ไม่เคยชอบธนาธรแต่วันแรกเลยแต่วันนี้ผมรู้สึกผมเห็นใจเขามากนะ
ไม่รู้ถ้าคุณมีเตาอยู่เตาหนึ่ง คุณก็เผาไหม้ไป
ครับ
วันหนึ่งคุณเอาพัดลมมาเป่าไปใต้เตาไฟ เตาไฟนั้นอาจจะร้อนแรง อายุสั้นลงแต่ไฟมันร้อนขึ้น
อืม
วันนี้คุณยิ่งใส่ลมไปใต้เตาเท่าไหร่ เขามันก็ยิ่งร้อนขึ้น พอความร้อนมันร้อนเท่าไหร่อำนาจมันก็แรงมากขึ้นตามความร้อนนั้นวันนี้ถ้าคุณไม่สนใจ เขาก็จะ แดงฉานขึ้นไปแล้วในสุดเมื่อเขา ไอ้ขี้เถ้ามันก็จะปกคลุมเขาเองเพราะไม่มีใครไปเป่าให้มันเนี่ย
อืม
อากาศก็ลงไม่ได้มันก็ ถ่านมันก็จะลาลงสุมตัวอ่อนลงเรื่อยๆและในสุดมันก็อาจจะดับได้
อืม
วันนี้คุณก็คิดเอาแค่นั้นแล้วกันว่าคุณจะทำยังไงวันนี้ถ้าเกิดมีการกระทบกระทั่งจนถึงขั้น บาดเจ็บล้มตาย คนที่ไม่ถืออาวุธก็จะเป็นชนะเป็นพระเอกคนถืออาวุธก็จะเป็นผู้ร้าย
แต่วันนี้ก็เห็นน้องๆขึ้นปกกันนะน้องไม้ขึ้นปกมติชนยังสวยเลยชู3 นิ้ว น้องลุงก็ดีขึ้น BBC
ก็นี่แหละเราก็ไม่รู้จักเด็กพวกนี้มาก่อนแต่วันนี้เราเรียกเขาว่าเด็กไม่ได้
อืม
เราอาจจะเป็นคนกล้าหาญอย่างยิ่งพูดคุยเหลือเกินว่าเรากล้าหาญแต่ว่าเราเจอความกล้าหาญของเด็กพวกนี้แล้วเราก็กลายเป็นหิ่งห้อยเราก็เป็นหิ่งห้อยนั่นเองขณะที่พวกเธอเป็นภูเขาไฟ
อืม
นะ สิ่งที่เขาไม่กลัว ในสิ่งที่เราเองก็กลัวผมกลัวผีผมก็เคารพคนที่ไม่กลัวผีนะ
<laughs>
ถ้าผมไม่เจอคนกลัวผีผมก็พยายามทำเป็นคนไม่กลัวผีเพื่อผมจะเป็นหัวหน้าของเขาเพื่อให้เข้ามาเป็นลูกน้องของผมมันอยู่ที่ว่า
อืม อืม
ใครฉวยโอกาสได้ดีกับใคร
อืม
ที่จะเติบโตทางการเมือง คุก มันก็เป็นเดิมพันอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาใหญ่โตขึ้นมา
อืม
ยิ่งคุกทีเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้ชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเท่านั้น
อืม
แล้วถ้าข้อหาที่เป็นลงเอาเข้าไปเข้าคุกมันเป็นข้อหาซึ่งถูกประดิษฐ์ขึ้นมา
อืม
ไม่มีส่วนให้ประชาชนคนไหนเดือดร้อนเลยจากข้อกฎหมายนั้น ไม่มีอะไรทรัพย์สินใดๆถูกทำลายจากความประพฤตินั้น แต่เขาไปเข้าคุกเพราะเขาไปคิด ในสิ่งที่ พวกคุณไม่อยากให้คิด ใครแพ้
อืม อืม
เขาก็ชนะต่อไปเรื่อยๆแล้วคุณก็แพ้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ ความสำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า พรุ่งนี้เป็นของพวกหนูๆทั้งหลายไม่ใช่ของพวกเรา
อืม
พรุ่งนี้ไม่ใช่ของคุณประยุทธ์ไม่ใช่ของคุณประวิตรพรุ่งนี้เป็นวันของพวกเขา นะฮะ
อืม
เพราะนั้น ทุกๆวันเขาได้ประโยชน์ไปเรื่อยๆทุกๆวันเราเสียประโยชน์ไปเรื่อยๆทุกๆวันเขาชนะไปเรื่อยๆทุกๆวันเราแพ้ลงมาเรื่อยๆในกรณีที่ผมเป็นพวกเดียวกับคนสูงอายุ
อืม
แต่บังเอิญเลือกตั้งคราวแล้ว ผมหย่อนให้บัตรอนาคตใหม่ โดยที่ผมยังไม่รู้เลยใครเป็น หมายเลขใครเป็นชื่อผู้สมัครเป็นใครผมยังไม่รู้เลย
โอ้พี่ไม่หย่อนให้ไทยศรีวิไลรอบที่แล้ว
เปล่า เอ้า ผมจะหยอดให้ยังไง ได้หยอดแล้วไปแพ้ผมก็เสียดายคะแนนผมเลย
<laughs> โอ้โหนี่ผมยังหลงเข้าข้างเลยว่าพี่หยอดให้ผมนี่นะ
ผมต้องหยอดเราสิ่งที่ผมคิดว่าเขามีทางไปต่อสู้ได้
อ่า อ่า
ผมจะหยอดหินก้อนหนึ่งลงเหวที่ไม่มีก้นยังไง
อืมนี่นะเข้าใจการเมืองว่าวันนี้นะครับถึงแม้ผมจะมีคะแนนนิยมเยอะหลายคนก็เชียร์แต่ว่าท้ายสุดคนก็จะมอบคะแนนที่มีค่าที่สุดเขาให้กับความหวังใช่ไหมให้ผมไม่มีความหวัง
ฮะ ให้กับสิ่งที่เขามีโอกาสชนะแล้วเปลี่ยนแปลงได้
อืม
ถ้าผมจะไม่เอาคุณประยุทธ์ ผมก็ต้องลงให้ใครก็ได้ที่โอกาสชนะคุณประยุทธ์มากที่สุด
อื ม
ถูกไหม นั่นแหละ
นั่นนี่ผมคิดถูกแล้วที่ผมไม่ยอมตั้งพรรค
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะมันไม่ใช่เรื่องวันนี้ถ้าสร้างพรรคมาต้องขึ้นไปเป็นผู้อภิปรายในเวที
<laughs> เออ
แล้วคนต้องอภิปราย แบบเฉียบขาด และพวกคุณอภิปรายแบบไม่เกรงใจใครทั้งสิ้นสิ่งที่คุณจะได้ก็คืออาจจะเข้าคุกกี่วันก็ไม่รู้
อืม
นะ
เอาคุกอีกแล้วเอ้ยแต่ยิ่งคุกเรายิ่งดังนะไม่ใช่เมื่อกี้พี่เพิ่งพูดแล้วคุกยิ่งดังเอ้ยแต่ผมไม่เอาวิธีนี้นะ ขอเปลี่ยนวิธีแล้วกันนะ เยอะแล้วพอแล้วเหนื่อย
เราไม่มีเวลาหรอก
อืมเวลาผมไม่มี
ถ้าพออายุ24 25ผมอาจจะคิด ผมอาจจะทำอย่างพวกเขาทำได้เพราะผมรู้ว่า
อืม
ผมติดคุก5 ปี 10 ปีแต่คนรู้จักผมทั้งประเทศ
อืม
โลกรู้จักผม ผมเซฟอ่ะแล้วผมทำสิ่งนี้ผมไม่ได้ทำให้ตัวเองผมทำให้กับแผ่นดินนี้
ครับ
ให้อนาคตของประเทศนี้
อืม
ผมก็ถือว่าผมมีหน้าที่อยู่แล้วในฐานะประชาชน
อืม ครับ
ที่จะทำให้ประเทศนี้ มันรุ่งเรืองขึ้นไปมันแข็งแกร่งขึ้นมา
อืม
นะมันก็ถึงเวลานะแต่ในเมื่อผมเป็นเด็กผมก็สู้
ครับ
แล้วก็สู้มาเขียนหนังสือมาโจมตีจนกลายเป็นคดี ต่อสู้ชนกับสมัครสุนทรเวชยาวนาน
อืม
ก็ แล้วก็ทำหน้าที่เรามาตลอดผมไม่เคย สวามิภักดิ์กับอำนาจรัฐเนี่ย เพราะว่าผมมีหน้าที่จะต้องถามพูดในส่วนที่ไม่ดีส่วนที่ดีก็โอเคท่านทำไปเลยแต่ตรงไหนที่มันบกพร่องเราต้องไปแก้ไข
อืม ครับ ครับ
ผมเป็นช่าง ผมไม่มองรถดีอยู่ที่ไหนผมมองว่ารถเสียอยู่ที่ไหน
อืม
แล้วถ้าแอร์เขาเย็นฉ่ำแต่ว่ารถไม่วิ่งผมก็ไปทำรถผมไม่ได้ไปชื่นชมแอร์เขานี่
ครับ
แอร์ดีก็ดีไปเลย
อืม
แต่ถ้ารถต้องวิ่งได้หน้าที่ผม เบรกไม่ดีก็ต้องเบรก
อืม อืม
หน้าที่ของการเป็นสื่อมวลชนก็คือว่าประเทศนี้มันติดขัดตรงไหน ประชาชนมันเดือดร้อนเรื่องอะไรแล้วก็ขอทำให้รัฐลงมาช่วยตรงนั้นเขา
อืม
นี่เราก็ทำหน้าที่เป็นสื่อ เมื่อเราทำหน้าที่แล้วเขาเข้าใจหน้าที่เราเขาก็ตามเราเขาอ่านเราเขาก็ดูเรา
อืม
เราก็เป็นปากเสียงเข้าไป นะผมบอกเฮ้ยไปทำนาต้องอดทนชาวนามึงเกิดมาเพื่อเป็นคนจนเองก็ต้องเป็นคนจนต่อไปลูกชาวนาไม่ต้องทำนาต่อ
อืม
ผมอาจจะได้รับความนิยมจาก ผู้มีอำนาจในแผ่นดินแต่ผมก็ไม่มีคนดูในข้างไม่มีศรัทธาจากประชาชนข้างล่าง
อืม
ก็เหมือนกันวันนี้ผมว่าเด็กๆทั้งหลายแหละที่กำลังทำอยู่ เขามีจุดมุ่งหมายที่จะทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นผมเชื่อตรงนั้น
ครับ
และศรัทธาว่าเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆแต่ถ้าพูดแค่นี้จะเป็นคดีอันนี้ผมยอม
พูดนี้ยังเป็นคดีเหรอพี่
ถ้ายังเป็นผมก็ยอมละ
แม่ง ผมไม่เสี่ยงกับพี่วันนี้ผมอัดจัดหนักครั้งนี้ผมเนี่ยผมบอกเลยทำไมหลายคนบอกว่าทำไมผมไม่ค่อยลุยมันก่อน ก็อย่างที่พี่บอกผมไม่มีเวลาที่จะติดคุกแล้วผมอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขผมอยากจะอยู่นอกคุกดูเด็กๆเจริญเติบโตนะไอ้ที่หลายคนทำไมพี่มาร์คไม่ลุยเลยเวลากูลุยไปกูก็มีไม่สามารถมีเวลาที่เหลือมารับรางวัลนะ
สงครามไม่ชนะไม่ได้หรอก
อืม
ถ้ามีแต่ทัพหน้า
อืม
สงครามจะสมบูรณ์แบบได้มันต้องมีกำลังสนับสนุน
ครับ
ต้องมีพวกส่งเสบียงกลาง
ครับ
ต้องมีอย่างที่ปรึกษา
อืม
วางแผนให้
ครับ
ว่าไอ้น้องนี้ผิดนะถอยนิดนึงมันต้องมีคนแก่มาคอยกำกับทิศทางนะฮะ
อืม อืม
การจะเคลื่อนทัพไปในรูปแบบพรรคการเมืองมันก็เหมือนการทำสงครามชิงแผ่นดินนะ
ครับ
คุณต้องรูปแบบคุณต้องชัดเจนนะฮะแล้วคุณจะต้องเป็นคน
อืม
มั่นคงต่อวาจาคุณ อย่างวันนี้ผมจับผิดธนาธรในอันหนึ่งเลยธนาธรบอกว่า วันนี้ผมส่งอบจ42จังหวัด แต่ถ้าให้เวลาผมอีก3 เดือนผมจะส่งครบทั้งจังหวัด ผมบอกธนาธรผิดละ ไอ้3 เดือนที่คุณบอกถ้ามีเวลาเนี่ยความจริงคุณเวลาตั้งแต่เขาประกาศให้มีการเลือกตั้งอบจแล้ว
อืม
ถ้าคุณเอา3 เดือนนี้ไปย้อนหลัง มันก็ยังอยู่ในทิศทางที่คุณรู้ว่ามีการเลือกตั้งอบจ ทำไมคุณไม่เอา3
อืม
เดือนนั้นมาประกบแล้วส่งให้ครบ76ทำไมต้องบอกถ้ามีเวลาอีก3
อืม
เดือน
อืม
ผมบอกเนี่ย นักผู้นำทางการเมืองที่มีวาจาเนี่ย เรื่องแบบนี้จะต้องใคร่ครวญให้ดีนึกออกไหมถ้าผมมีเวลา3 เดือนผมส่งครบแต่ก่อนหน้านั้นคุณก็มีเวลาก่อนหน้านั้นต้อง 5-6 เดือนเพื่อจะทำเรื่องนี้
อืม
เพราะเข้า3 เดือนที่คุณพูด มันเป็นความฟุ่มเฟือยเป็นสร้อยเป็นสิ่งที่ไม่คุณว่าเอ๊ะ คุณพูดมาแบบ ที่ว่าไม่วิเคราะห์คุณบกพร่องในวิธีการใช้คำพูด
จังหวะไม่ได้ป่ะเวลาไม่เหมาะสมที่จะเริ่มตอนนั้น
ไม่หรอกเขาไม่ควรใช้ว่าผมเนี่ยส่ง12 จังหวัด เท่าที่ผมคิดว่า เพราะว่าผมส่งแค่นี้
อืม
ที่เหลือผมยังไม่มีตัวบุคคลที่เหมาะสมก็ว่าไปที่เหลือผมว่ายังไม่เราจะต้องเอาเฉพาะเป้าหมาย
อืม
A ก่อนเป้าหมายรองเรายังไม่เข้าถึงเพราะเราเองก็เป็นฝ่ายค้านอะไรว่าไป
อืม อืม
นะแต่ไม่ควรบอกว่าถ้าผมมีเวลาอีก3 เดือนผมจะส่งครบ70เพราะว่าคุณมีเวลาอยู่แล้วแต่คุณไม่ได้ไปใช้นะ
อืม
แล้ววันนี้คุณจะมาขอทำไม
อืมครับ อืมครับ
เนี่ยผมก็บอกเนี่ย
อืม
ก็บอกเรื่องแบบนี้คุณธนาธรต้องระวัง
ครับ
นะ ไม่ใช่มันอย่างนั้นก็จะกลายแบบท่านนายกคือท่านนายกคนปัจจุบัน คือท่านเร็วท่านพูดแต่แล้วพอมันเร็วแล้วมันไปไม่ได้ ก็ต้องบังคับให้ท่านถอย มันก็กลายเป็นเสียสัจจะไป
อืม
มันก็ความศรัทธาก็ไม่มีนะ
อืม อืม
อย่างให้112เนี่ยผมก็อยากจะเตือนกับทุกท่านที่เอาจะเอาไปใช้ตำรวจเอาไปใช้ว่า ถ้าคุณเคยได้ยินคำพูดคำพูดหนึ่งหรือเป็นสิ่งที่เป็นพูดกันอยู่ว่ากษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำเนี่ย
อืม
นะคุณกำลังจะทำให้พระองค์ท่านเสียหายในฐานะที่ท่านเป็นกษัตริย์ แล้วท่านเคยสัตย์แล้วแต่คุณละเมิดคำคุณละเมิดท่านโดยการถึงท่านจะห้ามแล้วคุณก็ยังฝืนทำ
อืม ไอ้นี่หมิ่นกว่าป่ะ
ไม่รู้อันนี้ผมไม่ใช่นักกฎหมายไงแต่ผมก็อยากจะเตือนเขาว่า
<laughs>
มันไม่ถูกต้องอ่ะที่คุณจะ เอาคนไปติดคุกเพราะว่า เขาไม่พอใจหรือเขา วิจารณ์สถาบัน ในเมื่อพระองค์ท่านเองก็อยากจะให้ทุกคนวิจารณ์เหมือนกัน
มันส่งสัญญาณว่ารัฐบาลกำลังแพ้ ไม่มีทางออกเลยต้องงัดไพ่ใบสุดท้ายมาเล่น
รัฐบาลนี้ต้องถือเป็นรัฐบาลที่มีความสามารถสูงในการจะครองอำนาจ นะ ผู้ยึดอำนาจในอดีตเนี่ย ไม่มีใครสามารถจะครองอำนาจได้ยาวนานแค่นี้
อืม
ไอ้นี่พิสูจน์ว่าเขามีความสามารถในการเป็นผู้ปกครองสูงมาก
อืมอืม
เขาเป็นผู้มีความสามารถในการใช้เทคนิคได้อย่างแพรวๆมีความกล้าหาญในการก้าวข้าม
อืม
เส้น ขอบเส้นของความยุติธรรมกับไม่ยุติธรรม
อืม
นะเขากล้าเข้าข้ามก้าวข้ามมา เพื่อสร้างประโยชน์
อืม
จาก ให้กับชัยชนะเขา นะ
นี่โคตรฉลาดเลยไม่ได้โง่
ก็ ถ้าเทียบกันมาแล้วเขาก็เป็นคณะรัฐที่ฉลาดที่สุด
ฟังไว้นะพวกน้องพี่น้อง
ทีมหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็ในอีกไม่กี่ทีมในประเทศไทยด้วย
ฟังไว้นะครับเนี่ยนะครับนะมุมนึงที่เราเคยมองว่ารัฐบาลนี่โง่โง่โง่ไหมนี่แม่งเรื่องนี้ไม่โง่นะครับฉลาดมาก
เขายึดอำนาจแต่ยาวนานเกือบ5 ปี
ครับ
เลือกตั้งชนะมาอีก
อืม
ถ้าคนโง่มาไม่ถึงตรงนี้